ตักเอาก็คือจบเนี่ย
ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว
จะลงแบบ เอาปลาเนี่ยค่ะ
เออ หลอดไตเนาะ
ธรรมดา
ไต หลอดไต
ปลานี่
ใส่เอาโทรศัพท์ก็หัวมาให้ล่ะ
ถ่ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า ปลาใหญ่มันเอาบ่เข้าบางยาเดี๋ยว มันอยู่นอกสะดุ้งคนนั้น น่ะ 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 นี่อยู่ในใต้สะดุ้งบ่
ใต้สะดุ้ง
มันอยู่ใต้ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง มาจับปลานำกันเด้อพี่น้อง หอยมันหอยเชอรี่บ่ซะ
เออ
โอ้ย นึกว่าหอยโอ่งอ่อนนะ บ่แม่น นี่แต่หอยเชอรี่
ปลาค่อใหญ่เบิ่ง เอานี่ปลาค่อใหญ่
นี่อยู่หั่นตัวหนึ่งนั่น
ไหน ต่อเลย
ใต้สะดุ้งมัน เปาะอยู่ มันมักบ่เข้า ต้องแหมาควบใส่รถ หอยเชอรี่ เออ ก้อยเนาะ หอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่
ตลอดเลย โทรศัพท์บ่มีบ่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ว่าบ่ต้องโทรไปเจอ
เออ อันตรายเอาตีนเขี่ยเลยเนาะ มักขี้หอยเชอรี่ไหม <laughs> บาปตีนเด้อนี่ หลายก็หลายแท้ๆ พี่น้อง มีแต่หอยเชอรี่เต็มตึงอยู่นำมื้อนี้ นี่
เอาแก้วไปเจอหามันบ่รับ
เออ หอยเชอรี่หลาย เก็บขามันบ่ เขาเก็บไปกิน น้อยๆ ก็เก็บเอาหัวมันเนาะ เด้อพี่น้อง เก็บหอย เก็บหอย เก็บปลา โอ้ย หลุมหยังอันนี้นะ หลุมหูเอี้ยนบ่ หอยหลากหลายคัก หอยเชอรี่
แล้วเราก็ยังด้วยนี่ แกนี่เลิกหมดเลย
โอ้ยมาสิตัวขับเนาะ
เท่ากันหรอพอ
ลงน้ำแล้ว ตัวเจ๊
เท่ากันเลย
อุ้ยข้าวไม่กูหอมแล้วเนี่ย เอง
อะไร
ไป
อืมอืมอืม
เอาโหตัวเองจับเลย
พอแล้วพอแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้ว
เดทำหน้าสวยๆหน่อย ตาตัวเอง
อ้าว สอง
เอาอันนั้นมาวาง รองเท้าอันนะ รองเท้าแตะไปวางใส่หัวนะ ให้มันหมุน ไม่ให้มันเป็นรู รองเท้าแตะเลย รองเท้าแตะไปนอนนี่ ถืกน้ำได้จะบ่รองเท้านี่เนาะ ฮะ รองเท้ามันถืกน้ำได้จะบ่นี่ จะไปใส่หั่น ใส่มัน ให้มันหมุนนั่นน่ะนะ ไปวางใส่รูมัน เออ มันหมุนอยู่นั่นแหละ
เอา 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 โอ้ ตายแล้วพ่อ ก็จะตายแล้วครับ เจ็บ
บรรยากาศทางเทิงนะพี่น้อง เออ
หาให้เจอ หายิ่งเจอ
มันเยอะจริงๆ หอยเนี่ย
คลิปนี้ก็สิจบที่แล้วพี่น้องเอ้ย ยาวหมดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ปลาหลดน้อย